หลังจากได้เตาซุปเปอร์ซันของเราไปแล้วจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ เราเราเป็นเตาเตาแบบประหยัด ประหยัดต้นทุนครับคือว่าเราไม่ต้องไปใช้เซเซรามิกไฟเบอร์ ที่จะไปหุ้มถังเราเราใช้สังกะสีเก่าก็ได้ครับ สังกะสีเก่าคือใช้สังกะสีเก่าหุ้มหุ้มถัง จากจากตีถังขึ้นมาไว้ไว้ขนาดนี้ครับแล้วก็หุ้มถังเราใช้ลวดมัด แล้วจะออกเป็นลักษณะแบบนู้นครับ
ลักษณะแบบ
ลักษณะแบบนี้ <coughs> ใช้สังกะสีเก่าที่เรามีเหลืออยู่ครับใช้ใช้เอาหุ้มหุ้มเพื่อเพื่อเป็นฉนวนกันความร้อนไม่ให้ความร้อนคายตัวออกด้านนอกครับ เอาหุ้มให้รอบถังหุ้มจากตีนถังขึ้นมาหาคอถังแล้วก็ใช้ลวดมัด สามช่วงครับ มัดเสร็จแล้วก็ เราก็ไปดูวิธีการตั้ง ตั้งเสา ตั้งถังครับ เป็นแบบประหยัดเราใช้ง่ายๆเราใช้ ตัวนี้จะเป็นตัวท่อปล่องไฟครับตัวนี้จะเป็นท่อท่อท่อแก๊ส ตัวนี้จะเป็นตัวท่อแก๊สที่เก็บเวลาไม้คายแก๊สแก๊สจะวิ่งลงลงรูนี้ครับ แล้วจะไปจุดเผาไหม้ขึ้นมาเวียนอยู่ในถัง แล้ววิธีของเราก็คือใช้อิฐบล็อก อิฐบล็อกสี่สี่ก้อนครับสิบหกก้อนทั้งหมดตั้งแบบนี้ครับ ตั้งเสร็จทางเสร็จแล้วเราก็ยกถังขึ้นวาง วางลักษณะแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไม้ ไม้ต้องเป็นไม้แห้งนะครับไม่แนะนำให้เป็นไม้สดเพราะว่าถ้าไม้สดการจุดจะใช้เวลานานและเสียเวลาเราต้องใช้ไม้แห้งหรือไม้หมาด ตัดไม้มาแล้วทิ้งไม้ไว้อย่างน้อยสักหนึ่งเดือนครับแล้วก็จะทำการเผาได้ไม้ก็ตัดให้เป็นท่อนเล็กๆสิบยี่สิบเซนได้ยิ่งดีครับเวลาการเรียงเราจะง่ายขึ้น เรียงแบบนอนก็ได้แบบตั้งก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดที่เราจะเรียง พอเราเรียงไม้เต็มถังเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ไปดูตรงนู้นครับ พอเราเรียงไม้ลักษณะปุ๊บเราเราเรียงไม้เต็มถังแล้วแล้วเราก็ ใช้ ถ้าเป็นถังใหม่มันยังมีขอบยางอยู่นะครับถ้าเป็นถังใหม่ยังมีขอบยางอยู่แต่ถ้าเราเผาไปนานแล้วเราใช้กระดาษเทชชู่ เอากระดาษเทชชู่เหน็บ รอบรอบรอบฝาถังไว้เพื่อกันความร้อนออกครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา พอปิดฝาเสร็จเราก็ใส่ฝา สายรัดถังครับ พอเราใส่รัดสายรัดถังเสร็จแล้วเราก็ เราก็ล็อกล็อกฝาถังให้แน่น จากนั้นพอ พอแน่นเสร็จแล้วเราก็ใช้ทราย ใช้ทรายทรายถมตรงนี้ครับ
ใช้สมด้านบนฝา
ทราย ถมด้านบน เราต้องใช้ทรายแห้งนะครับทรายแห้งเวลานั้นเราก็เทถมไป เพื่อกันความร้อนออกมา กักเก็บความความร้อนให้ได้มากที่สุดครับ ใช้ทรายถม
ถมเพื่อให้ฝาเรามันหนักแค่นั้น
ถมเพื่อให้ให้
ความร้อน
ไม่ใช่ครับให้ให้มันเก็บความร้อนไม่
อ๋อความร้อนทรายทรายช่วยเก็บความร้อนอ๋อ
ไม่ให้ความร้อนมัน
ขึ้นออกขึ้นมา
ออกไปเพื่อให้อุณหควบคุมอุณอุณหภูมิให้ ให้มันคงที่
อืม
คงที่ในถัง
พอเสร็จแล้วเราก็จุดไฟครับใช้ฟืน ฟืนใส่เข้าไป จุดไฟก็คือ ให้ไฟเราอยู่ระยะระยะหน้าปล่องแค่ตรงช่วงนี้พอครับ ใส่ฟืนไปเรื่อยๆ <coughs> แล้วแต่ไม้ครับประมาณสัก สองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงไม้ก็จะเริ่มคายแก๊สออกมา
เราใส่ฟืนเชื้อเชื้อเชื้อเพลิงข้างข้างล่างเนี่ยใส่เรื่อยๆ
ใช่ ใส่เรื่อยๆครับใส่เข้าไปเรื่อยๆเร่งไฟไปเรื่อยๆเร่งให้ไฟแรงสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ
ใช้เวลา
ไฟอย่าอ่อนใช้เวลาเพื่อเพื่อเพื่อไปไล่ไล่ความชื้นในถังนี้ ให้ให้มันเกิดกระบวนการคายแก๊สของไม้ออกมาพอไม้มันจะเริ่มคายแก๊สออกมาปุ๊บ แก๊สมันก็จะวิ่งลงปล่องลงรูตัวเล็ก แล้วออกมาก็จะมาติดไฟที่นี่ก็จะเวียนอยู่ในถังใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งวันครับ ถ้าไม้แห้งดีก็ไม่เกิน ไม่เกินครับ ข้อดีข้อเสียของของของเตาเตาตั้งนะครับ มันจะอยู่ข้อเสียก็คือการเรียงไม้เท่านั้นเองเพราะว่าเราจะจะลำบากตอนเรียงไม้เพราะว่า มันก็จะลำบากแค่ตอนช่วงเราเรียงก้นถัง
อ๋อเราก้ม
แต่ถ้าต่อต่อขึ้นมาเราก็ก็จะเรียงได้สะดวก
แค่เราต้องก้มๆเงยๆอ๋อ
ใช่ต้องก้มๆเงยๆแต่เวลาเราเผาถ่านเสร็จปุ๊บเราได้ถ่านมาเราก็หา ผ้าใบมาลองเพื่อไม่ให้ถ่านเราเปื้อนดินเราก็คว่ำถังเทเทถ่านออกเลยแค่นั้นก็จบ
ได้เลย ข้อดีของการที่เราจะต้องเรียงไม้ให้ดีๆเนี่ยเพราะว่าเราต้องการความจุ
ข้อดีคือการว่าถ้าเราเรียงไม้ดีไม้แน่นก็คือว่าเราก็จะได้น้ำหนักเราเราจะได้ความ
ความจุ
คือได้ไม่เสียเวลาได้ได้ถ่านเยอะกว่ากว่าที่เราเรียงไม่แน่น แล้วก็การเผาไหม้ของถ่านก็จะเสมอไหม้ดีแล้ววิธีเรียงไม้คือว่าเขาให้เรียงจาก ไม้เล็กขึ้นมาหาไม้ใหญ่เพราะว่าความร้อนจะขึ้นมาด้านบนก่อนจะ
อืม
มันจะอบจากข้างบนลงไปข้างล่าง แค่นี้นะครับ ครับ ข้อดีข้อเสียของของของเตาเตาตั้งนะครับ มันจะอยู่ข้อเสียก็คือการเรียงไม้เท่านั้นเองเพราะว่าเราจะจะลำบากตอนเรียงไม้เพราะว่า มันก็จะลำบากแค่ตอนช่วงเราเรียงก้นถังแต่ถ้าต่อต่อขึ้นมาเราก็ก็จะเรียงได้สะดวก
อ่าเราก้ม แค่เราต้องก้มๆเงยๆอ่า
ใช่ต้องก้มๆเงยๆแต่เวลาเราเผาถ่านเสร็จปุ๊บ เราได้ถ่านมาเราก็หา ผ้าใบมาลองเพื่อไม่ให้ถ่านเราเปื้อนดินเราก็คว่ำถังเทเทถ่านออกเลยแค่นั้นก็จบ
ได้เลย ข้อดีของการที่เราจะต้องเรียงไม้ให้ดีๆเนี่ยเพราะว่าเราต้องการความจุ
ข้อดีคือการว่าถ้าเราเรียงไม้ดีไม้แน่นก็คือว่าเราก็จะได้น้ำหนักเราเราจะได้ความ
ความจุ
คือได้ไม่เสียเวลาได้ได้ถ่านเยอะกว่ากว่าที่เราเรียงไม่แน่น แล้วก็การเผาไหม้ของถ่านก็จะเสมอไหม้ดีแล้ววิธีเรียงไม้ก็คือว่าเขาให้เรียงจาก ไม้เล็กขึ้นมาหาไม้ใหญ่เพราะว่าความร้อนจะขึ้นมาด้านบนก่อนจะ
อืม
มันจะอบจากข้างบนลงไปข้างล่าง แค่นี้นะครับ เราเราถังเราใช้ถังหนาครับเคาะดูก็รู้ครับว่าถังหนาไม่หนาฟังเสียง เนี่ยอย่างเงี้ยเสียงถังหนาถ้าดังแบบว่าเสียงไม่แน่นๆอย่างเงี้ยถังจะบางครับถังตัวนี้เผาได้หลายเที่ยว ห้าสิบหกสิบเที่ยวขึ้นไป แล้วราคาก็อยู่ที่พันสองครับ ไม่รวมส่งครับ
ถ้าอยู่ใกล้ก็รับ
อยู่ใกล้ก็เอาไปส่งให้ได้
ส่งให้ได้หรือไม่ก็มารับเอง
ครับ ครับเราจะบอกวิธีเผาให้ครับ
แล้วเราจะได้บอกจะได้จะได้บอกขั้นตอนการเผาวิธีการเผาเนาะ
เตาเผาถ่านซุปเปอร์ซัน ตอนนี้ ไม้คายแก๊สแล้ว ติดแก๊สแล้ว ใช้เวลา สี่ชั่วโมง ไม้หมาด เผาเป็นเตาที่สี่ เก็บน้ำส้มควันไม้